ครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี น้องอิงครับ อยู่กับช่องโชคผู้บ่าวมักหมอลำ พี่น้องเอ้ย เป็นเกียรติหลายครับ มานั่งกินข้าว กินข้าวกับไผวะติ นี
สวัสดีคร่ับ
อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับ โหของแท้แน่นอน
มากินข้าวอยู่ข้างทางอยู่ เอ่อ อยุธยาครับ พอดีบิ๊กมางานศิลปะอุดมศึกษา พา วงโปงลางบัวอุบล ราชภัฏอุบลมางานอยู่ราชภัฏ อ่า อยุธยา
เป็น เป็นงาน
เป็นงานรวมมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทย ที่ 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 ที่เกี่ยวกับศิลปะนาฏศิลป์ ดนตรี
โดยเฉพาะแม่นบ่
ก็ ใช่ครับ
เฉพาะทางเลยแม่นบ่
ใช่ ๆเฉพาะทาง เพราะว่า อ่า ทุกมหาลัยต้องส่งการแสดง หนึ่ง การแสดง ปีนี้ อ่า อยุธยาเป็นเจ้าภาพ
อืม
ปีกายนี่โคราชเป็นเจ้าภาพ
ก็ ก็ว่าอยู่พี่น้อง ตอนแรก อั่น โอ้ คิวทองเนาะ ไปไสก็เป็นเงินเป็นทองเนาะ ปังคัก
บ่ปานนั้นดอก
ก็ปกติ ปกติโชคกับอาจารย์บิ๊กนี่เราสิคุยกันประจำเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าก็บ่ บ่ทันได้มีโอกาสนั่งคุยกันจั่งซี้
เพราะว่าอยู่คน อยู่ไกลกัน อ้ายก็อยู่กรุงเทพ บิ๊กก็อยู่อุบล
แม่นครับ
อ่า ก็สิทักหาคุยกันเรื่องสารทุกข์สุกดิบนี่ล่ะพี่น้อง ถามข่าวคราวกันตลอด หลายปีแล้วเดะ สองปีแล้ว สองสามปีแล้วตั้งแต่รู้จักกับพี่โชค
อั่น อันนี้เนาะ ปกติก็ อั่น อาจารย์อิหยังก่อนล่ะ อา อาจารย์ประจำตัวอีหล่าเนาะ แบบคุยกันถามข่าวถามคราว
ถามข่าวถามคราวน้อง
บ่ก็ บ่ค่อยได้ไปหาอีหล่าเนาะ
ครับ บางเทื่อบิ๊กได้ไปหา อย่างเช่น บิ๊กอยู่ใกล้หรือว่าน้องมาเรียนนำจั่งซี้ก็สิได้ถามข่าวถามคราวกันจั่งซี้
เป็นยังไงช่วงนี้ผลงานอีหล่า <coughs> พึงพอใจบ่
พึงพอใจเดะครับ อ่า สาวส่ำน้อยคอยรัก ก็ถือว่ากระแสมาแรง อ่า เร็วเดะ ตั้ง
เร็วเร็วอีหลี
เอิ้นรักนางเอกน้อยก็เร็ว สาวส่ำน้อยคอยรักก็เร็ว ก็ถือว่า อ่า เฮ็ดออกมาได้ ได้เต็มที่แล้วก็ออกมาได้ติด ติดกระแส ติดตลาดที่ว่าคนมักเนาะ
สำหรับอาจารย์บิ๊กพอใจไหม
ช่วงนี้
ผลงานเพลงนี้
พอใจครับ
มากเลยบ่
ใช่ พอใจแล้วก็มี มีความดีใจ แล้วก็มีความเป็นห่วง เป็นห่วงเรื่องหนึ่งคือเป็นห่วงสุขภาพน้อง
อื ม
<coughs> คือคนไปงานซุมื้อเนาะ
ครับ
คนไปงานซุมื้อ บางมื้อก็มีเสียงแหบเสียงแห้งแหน่ คนบ่ได้พักผ่อนจั่งซี้น่ะ คือบิ๊ก
ฝุ่นแหน่เนาะ
แม่นครับ ฝุ่น คือ คือบิ๊กอะ บิ๊กก็แพ้ฝุ่นตอนนี้ก็คือไอ แล้วคิดเบิ่งพี่น้อง ศิลปินอย่างเช่นน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ไปงานแล้วไปเจอควัน บางเทื่อบางบ้านเนาะเป็นควันบุหรี่
อืม แม่นแม่นครับ
บางบ้านเป็นควันอากาศ บางบ้านเพิ่นเผาไฟจั่งซี้ก็เป็นควันจั่งซี้ มันก็เข้ารูจมูก เข้ารูเสียง <coughs> ก็เกิดอาการแพ้ ก็เป็นห่วงสุขภาพเดะครับ
หลัก ๆ เลยคือห่วงสุขภาพ
ใช่ คือผู้หญิงตัวน้อยน้อยอะเนาะ ผู้หญิงตัวน้อยน้อยอย่างขนาดเราเป็นผู้ชาย
แม่นแม่นครับ
อย่างเงี้ย อ่า อ่า ร่างกายแข็งแรงกว่าผู้หญิง
แม่น
เราก็ยังแบบแพ้ บ่สำบายจั่งซี้นะ มีความห่วงใย แต่ว่าบิ๊กก็ทักหาถามข่าวน้องตลอด ครับผม
สุดยอดพี่น้อง ก็เบิ่งอยู่ตลอดครับ อั่น อาจารย์บิ๊กก็เว้าให้ฟังอยู่ว่าเบิ่ง เบิ่งตลอด ส่งกำลังใจอีหล่าตลอด โอ้ เก่งขึ้นหลายเนาะอีหล่า ก็ก่อนหน้านี้ครับ คนก็สิได้เห็น อั่น ที่ อั่น คุยกัน ที่ว่า อั่น บางคนว่า อั่น อีหล่ามา เพิ่งลำเพลินเป็น
อืม ครับ
ที่อาจารย์บิ๊กบอกว่าจริง ๆ น้องเป็นตั้งนานแล้ว
อืม
น้องเป็นตั้งนานแล้ว แต่ แต่คนบ่ทันได้เห็นแม่นบ่
แม่นครับ
จริง ๆ น้องมีของอยู่แล้วใช่ไหม
คือ น้องน่ะเป็นมาโดนแล้ว เพราะว่าศาสตร์หมอลำซิ่ง
ครับ
น้องเคยเป็นหมอลำซิ่งเนาะ แล้วการที่เป็นหมอลำซิ่งเนี่ย มันต้องร้องเพลง แกะเพลงตลาด หรือว่าแกะกลอนลำอ่าใช่แกะแกะกลอนลำ
ทำทำนองไหนก็ ก็ช่างหรอกแบบเพลงตลาด
แกะอิหยังต่างต่างเนี่ย
อืม
คือน้องน่ะเป็น เป็นแล้ว แต่ว่าพอน้องมายืนบนเวทีหมอลำใหญ่
ครับ
เรายังไม่มีโอกาสที่จะให้น้องได้โชว์ อ่า ศักยภาพเสียงด้านทำนองลำเพลินตัวนี้
อืม
แต่พอเราได้มีโอกาสให้น้องร้อง น้องก็เลยได้ทำได้เต็มที่ในรูปแบบของน้อง
อืม ในรูปแบบของน้อง
อ่าในรูปแบบของน้อง เพราะว่าเราสิบ่ไปเปรียบเทียบใส่ไผพี่น้อง เพราะว่าเอกลักษณ์ของศิลปินแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ แม่น แม่นครับ
บางคนเพดานสูงเพดานต่ำ บางคนเก่งทำนองนี้ บางคนเก่งทำนองนั้น ฉะนั้นบิ๊กคิดว่าคนเราเกิดมาเสียงดีทุกคน
อืมแม่น
ขอแค่ว่าเราจะเล่นเสียง
ๆ
เล่นทำนอง เล่นลูกคอไปแบบไหน
เอกลักษณ์ของใครของมัน
อา ประมาณงั้นครับ
อืมอืม
บางคนมักบ่คือกัน <coughs> บางคนว่าบ่ม่วน
อืม
อ่า บางคนมักเสียง มักเสียงห้าวห้าว บางคนมักเสียงอ้อนอ้อนจั่งซี้นะอืมทุก
ครับ
ทุกคนคือชอบไม่เหมือนกัน แล้วศิลปินทุกคนก็เสียงไม่เหมือนกัน
แม่น ๆ
ฉะนั้นคือ คือการที่บิ๊กแต่งเพลงเนี่ย บิ๊กก็สิเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเพดานของศิลปินว่าเขาสามารถเล่นเสียงได้แบบไหน
อื
อ่า
ม
เล่นเสียงได้แบบไหน ทำนองไหนที่เขาจะทำได้ เราจะไม่แต่งเพลงฆ่านักร้อง
อ๋อ คือเว้า เว้าถึงว่าการที่แต่งเพลงหนึ่งเพลง
อืม
อาจารย์บิ๊กก็ต้องดูก่อนว่าใครเป็นคนร้อง
อา ใช่
ใครเป็นคนร้องแล้วแบบเขาเป็นลักษณะแบบใด ไหวส่ำใด
ใช่ครับ อ้าว อย่างเช่น อ่า อย่างเช่น ยกตัวอย่าง
ครับ
อ่า สมมุติว่า สมมุติว่าเนาะ
ครับ
สมมุติว่าบิว จิตรฉรีญาเนี่ย ขอ ขอ ขอเอ่ยนามพี่บิวเนาะ
ครับๆ
อ่า สมมุติ สมมุติว่า อ่า บิว จิตรฉรีญานี่ <coughs> ลำตังหวายบ่ได้ แต่เราอะไปแต่งลำตังหวายให้บิวจิตร อันนี้คือฆ่านักร้องเลยนะ
อืม
อ่า
แม่น ๆ
ฆ่านักร้องเลยนะ ฉะนั้นเราต้องเลือกเอาทำนองเพลงที่นักร้องถนัด ซึ่งมีหลายคอมเมนต์เลยที่คอมเมนต์มาว่าเป็นหยังคือแต่งเพลงยากให้น้องร้องแท้
อืม
ที่จริงบ่ได้ยากเดะพี่น้อง นักร้องน่ะเขาร้องเขาทำได้
อืม
เรามีการตกลง มีการดูศักยภาพ มีการเช็กเสียง มีการพูดคุย มีการฝึกซ้อมมาแล้ว เราจั่งได้เขียน
แฮ่ง แฮ่งอีหล่ากับบิวจิตรจั่งซี้เนาะ ก็คลุกคลี
อา
รู้นิสัยเออ
อ่าคือจั่ง ลูกศิษย์สำนักเดียวกัน
ครับ
อ่า เป็นพี่เป็นน้องกัน ก็คือเวลาเจอหน้ากันเพิ่นก็เว้ากันตลอดทั้งอุ๋งอิ๋งทั้งบิวจิตร แล้วก็มาเป็นลูกศิษย์สำนักเดียวกัน
ครับ
อ่า เป็นลูกศิษย์บิ๊กเหมือนกันจั่งซี้ ก็มี <coughs> มี มี อ่า หลายเรื่อง หลายอย่าง อ่า เทคนิคหลายหลาย หลายหลายสิ่งหลาย หลายหลายอย่างที่ ที่น้องได้ ได้เรียนรู้ใหม่ใหม่ขึ้นมา
ครับ
อ่า คือ อ่า แบบ แบบเบสิก แบบเริ่มต้นน่ะน้องเฮ็ดได้อยู่แล้ว อ่า
พื้นฐาน
ใช่ พื้นฐาน พื้นฐานน่ะน้องทำได้ ฉะนั้นเราเป็นครู เราต้องสอดแทรกสิ่งใหม่ๆ แต่การสิ่งใหม่ๆนี่ เราบ่แม่นว่าเราสิสอดแทรกสิ่งใหม่ๆจนนักร้องเฮ็ดบ่ได้
ประมาณว่าให้ ให้น้องตื่นตัวตื่นเต้นแบบ
อาให้ ให้มีการพัฒนาขึ้น
เออ อา
ขึ้นในรูปแบบใหม่ๆ
ครับ
แต่ในรูปแบบใหม่ๆที่พัฒนาเนี่ยต้องเพราะนะ อ่าต้องเพราะต้องม่วน
อืม
บ่แม่นว่าพัฒบ่
บ่แม่นว่าแย่กว่าเก่าเออดร็อปอา
อ่า บ่แม่นว่าแย่กว่าเก่าฉะนั้น ฉะนั้นเราเป็นครูเราต้องเบิ่ง
ครับ
อ่า บิ๊กก็ดูครับ สาวส่ำน้อยคอยฮัก เอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ย ทุกคนว่ายาก เป็นเพลงที่ยาก
ยากยากอีหลี
แต่น้องก็ทำได้ เพราะว่าเรามีการดูศักยภาพน้อง
แม่น
แล้วมีการวางแผนมาแล้ว บ่ต้องห่วง หรือว่าอาจจะมีเพลงต่อไปที่จะเขียนให้น้องร้องจั่งซี้ พี่น้องก็บ่ต้องห่วงเลยว่าเพลงนั้นมันสิยาก เพราะว่าบิ๊กได้ดูและวางแผนมาแล้วครับ
มันเว้า เว้าง่ายง่ายมันก็คือแบบ ถ้าเป็นแนวคิดของอาจารย์บิ๊กเนาะ มันต้องขึ้นเรื่อยเรื่อยตามสเต็ปแม่นบ่
ครับ ใช่
บ่แม่นว่าเราสิขึ้นเลยหรือลงจั่งซี้หนิ
ศิลปินต้องมีการพัฒนาตนอยู่เสมอ
อืม
ดั่งเช่นเสือต้องมีการฝนเขี้ยวเล็บอยู่เสมอ
แม่น
ศิลปินห้ามอยู่กับที่ ต้องมีการพัฒนาตัวตน ทั้งศักยภาพ ทั้งบุคลิก
อืม
ทั้งนิสัย
นิสัยพร้อม
แม่นครับ จั่งสิอยู่ได้
สุดยอดพี่น้อง ของแท้
ครับ
เป็นใด สุดยอดอีหลี
<chuckles>
จักสิว่าคำใดครับ โอ้ ดีใจครับ เป็นเกียรติหลายพี่น้อง โอ้ ฝากตัวกับอาจารย์บิ๊กด้วยเด้อครับ ฝากตัวเบิ่งแยงโชคอีกจักคนแหน่เด้อ
พี่โซ่ก็สิมาเป็นลูกศิษย์อ้าย <chuckles>
นี่ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้
ครับพี่น้อง
อ
ขอบคุณหลาย ๆ คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
ส่งกำลังใจฝากคลิปนี้ถึงอุ๋งอิ๋ง
ถ้าน้องได้ฟังอยู่เด้อ พี่บิ๊กส่งกำลังใจไปหา รู้ว่าบางงานบางวันน้องเหนื่อยมาก มองแววตาก็รู้ เพราะว่าเราได้สัมผัสในการสอน
ครับ
อ่า ในการได้นั่งพูดคุยกัน ในการได้นั่งระบายความทุกข์กัน แต่ก็ ก็ยอมใจน้องอย่างหนึ่ง คือน้องเป็นคนที่มีความอดทนสูง
แม่น
อา
มาก
มีความอดทนสูง มีความเก็บอาการสูง
อืม
อ่า ฉะนั้นก็เป็นห่วงเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวก็คือสุขภาพอะ
สุขภาพ
พยายามดูแล พยายาม อ่า เซฟเจ้าของให้มันดีดีจั่งซี้นะครับ แต่ แต่ แต่รู้แหละว่าน้องอะดูแลตัวเองดี
ครับ
แต่ อ่า ศักยภาพ อ่า อ่า สภาพอากาศ
แม่นแม่น
อ่าบางงานมันก็เฮ็ดให้น้องเสื่อมโทรมเนาะ
จักอิหยังแหน่เนาะ
อ่า ต่างต่าง อย่างเช่น ซุมื้อนี้ก็ฝุ่นหลายจั่งซี้นะ ก็แบบ <coughs> อ่า ก็เป็นห่วงนี่ล่ะ เป็นห่วงขออ่า
อืมเป็น
ขอให้น้องดูแลสุขภาพดีดีครับ
กำลังใจเหมือนเดิม
อ่าส่งกำลังใจเหมือนเดิมก็
รักคือเก่า
รักคือเก่า รักตลอด
รักตลอด <chuckles>
ใช่รักตลอด ทักหาแชตหาตลอด เวลาที่ เวลาที่มีข่าวอะไรมากระทบกระทั่งจิตใจเนี่ย บิ๊กจะ บิ๊กจะแชตหาน้องตลอด ครับผม
อืม
ถึงบ่ได้ พ้อ กันก็ได้คุยกันทางแชต
มี มีโอกาสก็เนาะ ใกล้ ๆ งานใกล้ๆสบจังหวะก็ไปหาคือเก่าอืม
แม่นครับก็ ก็ไปหาตลอดแม่นครับไปหาตลอด ถ้าว่างก็ไปหาน้องตลอด
โอเคครับพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์คือเก่าครับ ฝากผลงานเพลงหัวใจบ่ทันพร้อมเจ็บแหน่เด้อครับ เดี๋ยวจะปล่อย teaser ต้นเดือน แล้วก็เต็มเพลงวันที่สิบครับ สิบกุมภาเจอกันแน่นอน ฝากอาจารย์บิ๊กด้วยเด้อครับ
เดี๋ยวท่าฟังครับ แชร์ช่วยกัน
กดไลก์กดแชร์ สวัสดีครับ